ห้าอันดับราศีดวงดีในสัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ อันดับที่ ห้า ราศีมีนมีเกณฑ์ได้โยกย้ายงานใหม่หรืออัพตำแหน่งจากงานเดิม แต่ที่แน่ๆจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องที่ดีมากเลยคือเรื่องการเงิน สัปดาห์นี้จะมีเงินเข้ารัวๆแม้จะต้องมีเกณฑ์เสียเงินก็ตาม แต่เทียบไม่ได้เลยนะกับรายได้ที่จะเข้ามาเคล็ดลับเสริมดวงหมั่นทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชา หรือห้องพระที่บ้านค่ะอานิสงส์นี้จะส่งผลให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆมากขึ้นค่ะ อันดับที่สี่ราศีพิจิกจะมีโอกาสประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ งานที่ทำอยู่ก้าวหน้าขึ้นแบบม้ามืด ชนิดที่ใครๆเทียบไม่ติด ส่วนการเงินในอีกไม่ช้านี้จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่อีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้ชาวราศีพิจิกทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์อานิสงส์นี้จะส่งเสริมดวงชะตาให้ได้เยอะมากขึ้นค่ะ และลาภก้อนใหญ่อาจจะได้จาก Surprise Box เราก็ได้นะ เรามีหมดทั้งกล่องสุ่มของใช้ในครัวเรือน กล่องสุ่มแบรนด์เนม สปอร์ตโซน หรือจะกล่องสุ่มทองเราก็มีนะ และที่สำคัญตอนนี้เราเปิดตัวกล่องสุ่มใหม่ก็คือกล่องสุ่มติดกระแส เริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น Surprise Box แอปกล่องสุ่มโนหนึ่งของไทยมั่นใจได้ชัวร์ค่ะ อันดับที่ สาม ราศีธนูอ่ะอ่ะอ่ะรู้นะ ราศีนี้มีหลายงานที่ทำอยู่ แต่จะสมหวังทุกเรื่องแน่นอน ถึงดวงด้านนี้จะโดดเด่นแต่ระวังจะมีผู้หวังดีใกล้ตัว คอยเลื่อยขาเก้าอี้เราอยู่ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอน การเงินดีมากๆ ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้พอ เคล็ดลับเสริมดวงหมั่นช่วยเหลือคนจนยากไร้อานิสงส์นี้จะส่งผลให้ดวงชะตาแข็งแกร่งมากขึ้นค่ะ อันดับที่สองราศีมังกรดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมด การเงินนั้นต่อไปนี้จะมีคนแต่เรียกอาเฮียอาซอ เพราะจะรวยเอารวยเอายิ่งลงทุนยิ่งรวย เคล็ดลับเสริมดวงหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด พร้อมถวายพวงมาลัยและปิดทองอานิสงส์นี้จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นมากค่ะ อันดับที่หนึ่งราศีกุมความสำเร็จจะมาเยือนในเดือนนี้ การงานของคุณจะเด่นมาก ผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถของคุณ และจะคอยช่วยหนุนหลังมากขึ้น การเงินไม่แพ้กัน เพราะเดือนนี้คือเดือนแห่งการรับทรัพย์ที่แท้ทรูเคล็ดลับเสริมดวงหาโอกาสไปทำบุญที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับช่วยเหลือผู้ป่วย อานิสงส์นี้จะส่งเสริมดวงชะตาให้ดีมาก และเพื่อนๆล่ะเกิดราศีอะไรกันบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อย ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ